สวัสดีครับพอดีได้รับคำถามเกี่ยวกับเอฟเฟกตัวนี้เข้ามาพอสมควรนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลังอาจจะเป็นที่นิยมกันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าก็จะเป็นเอฟเฟกเหมือนตัว chromatic aberration นะครับหรือว่าเวลาที่เราดูหนังสามมิติโดยที่ไม่ใส่แว่นตาเนี่ยมันก็จะเป็นภาพเหมือนซ้อนๆกันอยู่หลายๆภาพเป็นสีๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำใน Premiere Pro สักนิดนึงแล้วกันจริงๆมันก็ทำได้หลายวิธีด้วยหลายเครื่องมือแหละแต่วันนี้จะมาดูสัก สองสาม วิธีแล้วกันนะครับแล้วก็น่าจะเป็นวิธีที่อาจจะง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดสมมุติว่าคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผมต้องการใส่เอฟเฟกเข้าไปเนี่ยผมก็อาจจะดูก่อนว่าผมต้องการซ้อนชั้นสีหรือว่าภาพสีที่มันแยกออกมาเนี่ยกี่กี่ภาพนะครับจะซ้อนเข้าไปกี่ภาพ สมมุติว่าถ้าผมต้องการซ้อนเข้าไปสองภาพสองสีเนี่ยผมก็จะ copy ไอ้คลิปวิดีโอตัวเนี้ยขึ้นมาเอ่อขึ้นมาอีกสองอันนะครับก็คือผมกด alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็ลากขึ้นมาอันนึงอ่าแล้วก็เหมือนเดิม alternate ค้างไว้คลิกซ้ายแล้วก็ลากขึ้นมาอีกอันนะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอตัวเนี้ยเหมือนกันเนี่ยซ้อนกันสามชั้นใช่ไหมครับทีนี้เอฟเฟกที่ผมจะใช้เนี่ยอันแรกเลยน่าจะแบบง่ายๆเลยนะครับก็ตัว พิมพ์เข้าไปว่า balance นะครับ มันก็จะขึ้นมามี color balance นะครับมันจะมี color balance หลายอันเนี่ยเราก็จะใช้ตัวที่อยู่ใต้ในโฟลเดอร์ image control นะครับก็ลากไอ้ตัวเนี้ยมาใส่ที่ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามของเรานะครับแน่นอนสมมุติถ้าเราต้องการภาพให้มันแยกออกมาแบบสี่หรือห้าหรือหกอันเนี่ยซึ่งมันก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับเราก็จะ copy คลิปของเราเนี่ยซ้อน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 กันขึ้นมาเราก็จะเอาเอฟเฟกตัวเนี้ยมาใส่ให้ครบทุกคลิปเลย พอใส่เอฟเฟกเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะมาดูที่คลิปตัวบนสุดกันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิกไปที่ตัว Effect Control นะครับแผง Effect Control ก็จะเห็นแล้วว่ามัน Effect Color Balance ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมทีนี้ ชั้นบนสุดชั้นแรกเนี่ยเราก็อาจจะดูว่าเราต้องการจะให้ภาพที่มันแยกออกมาเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับสมมุติผมต้องการเป็นสีแดงเนี่ยผมก็ปรับไอ้ตัว ใต้เครื่องมือ Color Balance เนี่ยปรับ Green ให้เหลือศูนย์เลยนะครับก็คือสีเขียวเหลือศูนย์เลยแล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็เหลือศูนย์เหมือนกันนะเพราะนั้นมันก็จะคลิปของเราเนี่ยมันก็จะเหลือเป็นแบบว่าสีแดงอยู่นะครับทีนี้ คลิปด้านล่างเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับผมก็ปิดคลิปด้านบนก่อนจะได้เห็นคลิปด้านล่างอันที่สองนะครับอันนี้ผมอาจจะบอกว่าเอ้ยโอเคอยากให้เป็นสีฟ้านะครับผมก็ไปลดสีเขียวนะครับแล้วก็ลดสีแดงให้เหลือศูนย์ทั้งคู่นะครับก็จะเป็นคลิปสีฟ้าแล้วแน่นอนสมมุติถ้าเราไม่อยากได้สีแดงหรือสีฟ้าเนี่ยเราก็อาจจะผสมสมมติผสมสีเขียวเข้าไปหน่อยก็จะได้ฟ้าอ่อนๆนะครับหรือว่าถ้าผสมสีแดงกับสีน้ำเงินก็ได้สีม่วงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราต้องการสีอะไรอ่าผมอาจจะเอาสีม่วงแล้วกันนะครับลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับทีนี้พอเราทำ layer สอง layer เนี้ยเป็นสีสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือด้านบนสุดเนี่ยถ้าผมเปิดก็คือสีแดงใช่ไหมครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงและอันล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นคลิปสีธรรมดาใช่ไหมครับผมก็จะมาอันบนสุดนะครับแล้วก็เปลี่ยนไอ้ blending mode เนี่ยใต้ opacity เนี่ยให้เป็น linear dodge นะครับ จริงๆเราลองใช้อันอื่นดูก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นเอฟเฟกที่ต่างๆกันออกไป แต่ผมคิดว่าใช้ linear dodge เนี่ยน่าจะคล้ายกับอันที่เหมือนในคำถามที่ถามมามากที่สุดนะครับ อันที่ สอง ก็เหมือนกันนะครับ layer ที่ สอง ก็เปลี่ยนเป็น linear dodge ใช่เหมือนกัน โอเคนะครับ พอเปลี่ยน blending mode เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาแยกร่างรูปภาพออกมานะครับ เพราะฉะนั้น layer บนสุดที่เป็นสีฟ้าเนี่ย ผมก็อาจจะขยับมันออกมาทางซ้ายสักนิดนึงนะครับ ผมก็ไปที่ตัว position นะครับ แล้วก็คลิกตรงอันแรกเนี่ยก็จะเป็นแกนไปซ้ายไปขวาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะขยับมันไปทางซ้ายสักนิดนึงนะครับ อ่า ครับ เสร็จแล้ว layer ที่สองเนี่ย ผมก็อาจจะขยับมันไปทางขวาสักนิดนึงนะครับปึ๊บ อ่า แค่นี้เราก็จะได้เอฟเฟกต์ภาพซ้อนออกมาแล้วแล้วสมมติถ้าเราไม่พอใจกับสีเนี่ย อย่างสมมติผมบอก เอ้ย ไอ้ layer สีม่วงเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินดีกว่าเนี่ย ผมก็ไปคลิก layer ที่สองที่เป็นสีม่วงใช่ไหมครับ แล้วก็อ่ะปิดไอ้ตัวสีแดงออกไปนะครับ อ่ะก็จะเหลือเป็นสีฟ้าละ แค่นี้เองนะครับ เอฟเฟกต์วิธีการทำเอฟเฟกต์ไอ้สามมิติ หรือว่าเอฟเฟกต์ chromatic aberration นี้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากนะครับ ทีนี้อ่ะลองมาเล่นดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า มันก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็นอกจากเครื่องมือนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูอีกเครื่องมือหนึ่งสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็จะได้เอฟเฟกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าไอตัวอ่ามันจะหนักเครื่องกว่าสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผม copy ไอ้ต้นฉบับออกมาอีกอันนึงแล้วกันก็ alternate ค้างไว้ left click แล้วก็ลากออกมาใช่ไหมครับ ทีนี้เอฟเฟกอีกอันนึงที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็คือตัว channel blur นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่า blur นะครับ แล้วก็ไปหาตัวอ่า channel blur ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากมาใส่ ทีนี้ตัว channel blur เนี่ยพูดง่ายๆคือว่าไอ้ภาพหรือวิดีโอของเราเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยสีแดง อาร์ จี บี ใช่ไหมครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ที่มันจะผสมกันอยู่ให้ออกมาเป็นภาพสีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือเนี้ยมันก็จะสามารถไปเบลอเฉพาะแต่ละ channel ของวิดีโอของเรา อาจจะเบลอเฉพาะ channel ที่เป็นสีแดง หรือว่าสีเขียว หรือว่าสีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันเบลอออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นอาการเหมือนเอฟเฟกต์ฟุ้งๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยสักนิดนึงดีกว่าผมก็สำหรับวิดีโอนี้ผมอาจจะบอกว่าโอเคอาจจะเบลอ channel สีแดงเยอะหน่อยนะครับอ่ามันก็จะเบลอออกมา แล้วก็อาจจะเบลอ channel สีฟ้าเนี่ยนิดนึงสีน้ำเงินนิดนึงอ่ามันก็จะได้เอฟเฟกอะไรประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เอฟเฟก channel blur เนี่ยมันจะได้เอฟเฟกที่เป็นเหมือนกันแบบว่าสีมันจะฟุ้งๆกว่านะครับ มันจะแยกออกมาจากภาพหลักแต่ว่าฟุ้งๆออกมา แต่ว่าถ้าเป็นใช้วิธีการทำแบบแยก channel เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นภาพที่ซ้อนกันออกมาเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับว่าชอบแบบไหนก็หรือว่าบางวิดีโออาจจะใช้อันนึงอีกวิดีโออาจจะใช้อันนึง หรือว่าซีนนึงใช้อันนึงอีกซีนนึงอาจจะใช้อีกแบบนึงก็ได้ มันจะได้ไม่ไม่ซ้ำกันมากเกินไป โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆ เสร็จแล้วเราจะเอาไปใช้ไงเนี่ยก็คงแล้วแต่แต่ละคนเลยใช่ไหมครับ สมมุติเราอาจจะให้มัน glitch ขึ้นมาแป๊บเดียวก็ได้สั้นๆใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะเอาไอ้สอง channel เนี้ยให้มันแบบว่าปรากฏปรากฏขึ้นมาแค่แป๊บเดียวนะครับ ผมก็อาจจะแบบอ่าโอเค ให้มันแวบขึ้นมาสักประมาณขนาดนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นวิดีโอมันก็เล่นมาปกติปกติแล้วก็ปึ๊บแป๊บเดียว หรือว่าจะค่อยๆมัน fade ขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ cross dissolve อะไรเข้าไปอย่างนี้ หรือว่าจะ key frame เอาก็ได้ในในตรง effect control นี้ใช่ไหมอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนละนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คงเป็นแค่คลิปสั้นๆ เพราะว่าเอฟเฟกต์นี้จริงๆก็ถ้าทำแบบง่ายๆก็ไม่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้เสียเวลามากอะไรนะครับ ก็โอเคหวังว่าจะพอตอบคำถามสำหรับคนที่ถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้าสงสัยเพิ่มเติมไงก็ลองถามเข้ามาได้เดี๋ยวถ้าผมตอบได้ก็จะพยายามช่วยตอบแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปสั้นๆ ก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ